สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sapa Bokluea ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มาเป็น Sapa Bokluea พาเที่ยวแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าโควิดใกล้จะหมดแล้วและ ใกล้ๆนี้เราคิดว่าทุกคนน่าจะเริ่มเดินทางออกไปเที่ยวกันได้แล้วนะคะ ก็คิดว่าควรที่จะต้องเริ่มโปรเจกต์นี้ได้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเริ่มจากอะไรที่มันเล็กๆ แล้วก็ใกล้ตัวก่อนละกัน แล้วก็เป็นที่ที่แบบ เรามาประจำนะคะ แล้วก็ คิดว่ามันน่าจะง่ายที่สุดในการที่จะแนะนำทุกคน หลายๆคนที่เคยมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็น่าจะรู้จักที่นี่ดีว่าตอนนี้แนนอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวจังหวัดน่านเลย หรือว่าเคยมาแต่ว่ายังไม่เคยเข้ามาเที่ยวในโซนน่านเหนือนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักกับที่นี่นะคะ ซึ่ง เหตุผลที่ขอเริ่มที่นี่ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ย เป็นที่ที่เรามาตั้งแต่เราแบบยังเป็นนักศึกษานะคะ ทุกคนยังแบบหกปีผ่านไปแล้วอะที่นี่ก็ยังอยู่นะ แล้วก็ไม่ได้อยู่แบบเฉยๆด้วยนะ คือเขาโตขึ้นทุกปีทุกปี แล้วก็มีการพัฒนาที่ดี แล้วก็คนรู้จักเยอะขึ้นมากๆนะคะ ถึงขั้นแบบ เป็นอย่างเนี้ย คือมีการปรับปรุงพัฒนาแล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาเยอะมากๆนะคะทุกคน แนนอยู่แทบทุกเจเนอเรชันเลย เพราะว่าแนนอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แบบ รุ่นที่แบบยังแบบเล็กกว่านี้ยังเล็กกว่านี้แล้วก็ยังไม่ได้ดังมากนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่แนนจะมาประจำทุกครั้งที่กลับมาน่านก็ต้องมานั่งเล่นนั่งกินกาแฟอยู่ที่นี่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ ตั้งแต่ที่มันยังไม่ดังนะ เพราะว่ามันก็จะมีเป็นศาลาเล็กๆๆๆให้นั่งส่วนตัวนะ แล้วก็บรรยากาศก็ดี อากาศก็ไม่ร้อนมาก แล้วก็มีลมโกรกอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อนข้างมีที่ให้แบบ นั่งชิลได้เยอะอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปเบียดเบียนอะไรมากมายกับใคร แล้วก็ค่อนข้างเงียบสงบนะคะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยได้มา เพราะว่าก็ทำทำงานทำธุรกิจส่วนตัวเยอะขึ้นเนาะ แต่ว่าหลังๆตอนช่วงเนี้ยที่มีโควิดแล้วเขาหลังๆปลายๆโควิดเขาเริ่มเปิดนะคะ คนที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าคนในเมืองน่านเองเนี่ยก็เริ่มเดินทางมาเที่ยวมาพักผ่อนมานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าวันนี้เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างเงียบสงบ แล้วก็เหมาะในการที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับที่นี่นะคะ นั่นก็คือ บ้านไทลื้อนั่นเอง ที่นี่ก็คือบ้านไทลื้อนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ ไม่มีใครคงไม่รู้จักอำเภอปัวแน่นอน เพราะว่าหลังๆเนี่ยอำเภอปัวก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะ ที่ค่อนข้างดัง แล้วก็อยู่ติดกับอำเภอบ่อเกลือ ถ้าสมมติว่าใครมาเที่ยวฝั่งนี้เนี่ย แทบจะทุกคนนะคะ ก็คือต้องเที่ยวที่อำเภอปัว แล้วก็ค่อยขึ้นบ่อเกลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทีนี้ทีนี้อำเภอปัวเนี่ยก็มีที่ให้เที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มจากที่นี่ก่อนเป็นที่แรกนะคะ คือบ้านไทลื้อนั่นเอง บ้านไทลื้อนะคะ ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของอำเภอปัวในจังหวัดน่านนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่ค่อนข้างดังนะคะ คนนิยมที่จะเข้ามาเที่ยวมานั่งเล่นชมวิวแบบนี้ ช่วงหน้าปลูกข้าวอะค่ะ มันก็จะแบบเขียวไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเขียวแล้วก็น่านั่งเล่นมาก แล้วเขาก็จะมีแบ่งโซนแบบค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นโซนส่วนตัวเป็นศาลานั่งนะคะ หรือว่าเป็นแบบนั่งแบบนี้ก็ได้เห็นไหมข้างหลัง คืออันนี้คือเขาปรับปรุงแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเล็กกว่านี้หน่อยนึงแล้วแบบรับจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็ปรับปรุงแล้วก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบที่ทุกคนเห็นเลย สวยไหมต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าแนนอะมาอยู่มาที่นี่มาประมาณหกปีแล้วนะคะทุกคน อยู่ตั้งแต่สมัยที่แบบบ้านไทลื้อยังแบบเล็กๆอะยังไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้เราเห็นมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบมาประมาณสี่ เจเนอเรชันแล้วอะหมายความว่าแบบคือมันดีขึ้นเรื่อยๆจากที่เขาทำเล็กๆเองนะแบบเล็กๆอะเออเหมือนเป็นความฝันเล็กๆที่แบบเออทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวกลางนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทางเดินเป็นไม้ท่อนแล้วก็มีศาลาให้ทุกคนนั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้นะคะมันแบบมันยิ่งใหญ่มากค่ะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูอะไรเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นทางเดินเล็กๆแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็แบบไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดเนี้ยอันนี้คือโซนที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะอ่านี่ค่ะเดี๋ยวเวลาเข้ามานะคะมาถึงก็จะมีป้ายให้เราสามารถล็อกอินเล่น ไวไฟ ฟรีได้เลยนะคะแล้วก็โซนโน้นก็จะเป็นโซนน้ำอันนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะทุกคนยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วก็สวยมากๆด้วยเวลาจะสั่งน้ำนะคะก็คือง่ายๆเลยให้มาที่โต๊ะนี้นะคะแล้วก็หยิบกระดาษอันนี้ขึ้นมานี่นะคะก็จะเป็นราคาน้ำต่างๆที่มีนี่แล้วเราก็เอาไปสั่งได้ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะพี่เขาก็จะทำให้มีขนมด้วยนะคะทุกคนช่วงนี้จะมีน้อยหน่อยเพราะมันเป็นช่วงโควิดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าหน้าท่องเที่ยวนะคะตรงนี้มันก็จะเต็มไปด้วยของกินนะคะเราสามารถซื้อขนมจากตรงนี้ได้สั่งน้ำที่เคาน์เตอร์เสร็จก็มาหยิบน้ำกินได้เลยเด้อนี่นะคะ นี่คือวิวจากชั้นสองนะคะ สวยงามแล้วก็น่านั่งมากๆ วันนี้ดีหน่อย อากาศร้อนแต่ว่ามีลม มีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ ได้พาทุกคนไปเที่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ที่ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาชิลเข้ามานั่งเล่นมาซึมบรรยากาศซึมซับบรรยากาศได้ แล้วก็เดือนที่สวยที่สุดนะคะ ก็แน่นอนแหละเป็นช่วงที่เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าหมดโควิด ก็สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวได้ตั้งแต่เดือน สักมิถุนาเป็นต้นไปจนถึงปลายพฤศจิเอ่อปลายปลายตุลานะคะ ทุกคนก็ที่นี่มันก็จะเป็นบรรยากาศแบบสีเขียว แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาช่วงหน้าหนาว เราก็อาจจะไม่เจอนาสีเขียว แต่ว่าอาจจะเห็นพืชผักอื่นๆที่ชาวบ้านปลูกแถวนี้นะคะ ตามทุ่งนาก็จะสวยไปอีกแบบนึง อากาศก็จะเย็นๆ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เย็นมากนะ เพราะว่ามันก็ มันก็อยู่ในที่ราบนะคะ แต่ก็แต่ก็เย็นกว่า เย็นกว่ากรุงเทพแหละอะไรประมาณนี้ อ่ะต่อนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวที่บ้านไทลื้อนะคะ สามารถที่จะ เดินทางโดยการเมื่อเข้ามาถึงตัวอำเภอเมืองน่านนะคะ ก็สามารถถ้าสมมติว่าขับรถมาเนี่ย ก็สามารถขับรถผ่านอำเภอท่าวังผานะคะ แล้วก็ตรงมาอย่างอำเภอปัว ถ้าเลยไปจากอำเภอปัวจะเป็นอำเภอทุ่งช้าง แล้วก็เขตชายแดนลาวนะคะ พอถึงอำเภอปัวนะคะ ก็ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น ถนนเส้นเส้นเส้นเล็กนะคะ สามารถที่จะดูใน Google Map ก็ได้นะคะทุกคน หรือว่าถ้ามาถึงแล้วด้านซ้ายมือจะเห็นปั๊มปตทใหญ่ๆเลย ตรงนั้นจะมีให้ ยูเทิร์นนะคะ แล้วก็ ยูเทิร์น ยูเทิร์นเสร็จจะเจอสามแยกแค่เลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วตรงอย่างเดียวเลย เราก็จะเจอกับบ้านไทลื้อนะคะ ประมาณ ขับไปสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็จะเจอแล้วค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะมีอีกหลายๆที่นะคะ เช่นฟาร์มเห็ดหัวน้ำอะไรอย่างเงี้ย วัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็มี อีก สองสาม ที่เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าจะพามาแนะนำให้รู้จักเรื่อยๆทีละที่แล้วกันนะคะ แล้วก็ขอให้มันเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อที่จะพาให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะคะ ว่าแต่ละที่เนี่ยมีเป็นยังไง แล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบ้านไทลื้อนะคะ ใครที่มาเดินเล่นเที่ยวกินน้ำเสร็จแล้ว ก็สามารถที่จะอุดหนุนเสื้อผ้าของบ้านไทลื้อได้นะคะ เขาก็จะมีผ้าเสื้อผ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าถุง มีตั้งแต่ในราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันนะคะ ขึ้นอยู่กับแนวที่เราชอบก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนสามารถที่จะมาเที่ยวแล้วก็ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่นี่หรือว่าตรงไหนก็ตามในพื้นที่ของจังหวัดน่านก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ทางช่องนี้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน